สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อนะครับ มื้อนี้กลับบ้านด่วนพี่น้อง โบ้ได้กลับมาบ้านด่วน พอดีช่างเพิ่นให้เอา เอารถมาใส่ อั่น อุปกรณ์ของเข้าอู่นะครับพี่น้อง ซ่อมอู่ บัดนี้ได้เวลานัดก็เลยเอารถมาใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้มาฮอดมื้อเช้านี้ตั้งแต่เช้ามืดพี่น้อง ไลฟ์สดแล้วมื้อวานก็เก็บของมาเลย เดินทางตั้งแต่เช้ามืดเลย เพราะว่ากะว่ามามัน มันจั่งสิได้แบบทันเวลาช่วงปลาย ปลายเดือนช่างเพิ่นบ่ว่าง ก็เลยได้มาเฮ็ดก่อนนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วบัดทีนี้นะครับ หน้ารถจากที่ชำรุดมาช่วงว่างหั้นนะครับ ได้ถือโอกาสซ่อมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปช่วงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับ พอดีแต่ละปีช่วงปีใหม่โบ้ก็สิมีโอกาสพระอาจารย์ ทึงมันเป็นความ อ่า ความตั้งใจที่เป็นสิริมงคลของเราเนาะพี่น้องเนาะ โบ้ก็เลย อั่น ถือโอกาส อั่น ให้แล้วเรื่องรถเรื่องรา แล้วงานแล้วก็เลย อั่น ไปตลาดซั้นเดะพี่น้อง ซื้อผลไม้ซื้อเครื่องมาไหว้ ถือว่าเป็นการไหว้แม่ย่านางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษารถเรานะครับพี่น้อง ก็เลยแบบตั้งใจมื้อนี้มาไหว้ เพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่ต้นปี แล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเรือนเจ้าชานเราพร้อม มื้อแลงนะครับ โอ้ บ่แม่นมื้อแลง มื้ออื่นเช้าซั้นดอก ช่วง ช่วงเช้าเช้าประมาณแปดเก้าโมงว่าซั้นนะครับ เป็นการ อ่า สร้างสิริมงคลให้เราตามความเชื่อความศรัทธาเราเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> ก่อนสิเข้าบ้านก็เลยพาพี่น้องมาแวะนาเบิ่งนาซะก่อนยามมื้อแลง บรรยากาศช่วงแลงแลงนะครับ ฝนตกเดะพี่น้องอยู่ทางบ้าน ฝน ฝน อ่า ฝนตก อั่น รินรินนี่ล่ะก็บ่ถึงกับแรงดอกพี่น้อง ฝน ฝนตกซั้นเดะ มาชมสวนชมนาซะก่อน ผักเป็นจั่งใดแหน่นะครับ เพราะว่า อั่น บรรยากาศแลงแลงจั่งซี้นะครับพี่น้อง ก็บ่ บ่ อั่น ถ่ายก็วนมาหม้องเก่าอีกล่ะ เพราะว่าก็มุมเก่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มุมเก่าเก่า อ่า บรรยากาศเก่าเก่า แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเราได้ชื่นชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาไปนำกันนะครับ กลับมาบ้านยามใดก็มีแต่พาพี่น้องนี่ล่ะ เถียงนาน้อยหม้องเก่า เฮ็ดไว้ตั้งแต่ปีกายพู้นล่ะ มานั่งมาชมต้นไม้ต้นกล้วยต้นบักพร้าวแหน่ ปลูกไว้ก็สิ <coughs> คือเก่าหั้นล่ะพี่น้องนะครับ กลับมาบ้านก็ต้องได้มาสูดบรรยากาศอยู่นี่ซะก่อน ถือว่าเป็นเติมพลังปอดให้เจ้าของ <laughs> เติมกำลังใจให้เจ้าของนะครับ ในการก่อนที่จะไปสู้งานต่อเวลากลับมาบ้านขาดบ่ได้ก็ต้องมามุมนี้ ทุ่งนาหม้องนี้นะครับ อีหลีเดะ โบ้ขาดบ่ได้อีหลีพี่น้อง มาฮอดต้องมาแวะ บ่โดนมา มา ว่าสิมาโดนมาอันนี้ล่ะคันฟ้าวหลายก็อาจจะบ่ได้แวะ แต่ว่าคัน คันมาฮอดคันได้นอนคืนก็ต้องมาแวะแบบนี้นะครับ <coughs> ป๊าด บักพริกต้นนี้แหม ต้นน้อยน้อยจั่งใดมาดกแท้ พริกต้นนี้พี่น้องต้นน้อยน้อยแต่ว่าหมากจนว่าอั่นจ่องลงจนว่าอันนี้ ผักหอมบัวแม่เพิ่นเอาไว้ถ้าเอาแนว เอาไว้ถ้าเอาหัวมันแตกหัวเบิดแล้วพี่น้องพู้นน่ะ ป๊าด ผักพายผัก เขาเอิ้นผักหมี่สี่ตอง <coughs> ต้นกะเพรา หนองปลาน้ำเริ่มบกแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็เข้าหน้าแล้งเนาะพี่น้อง แต่ว่าในหนองปลาก็เริ่มใหญ่เบิดแล้วล่ะ พู้นบ้อนอยู่ เทิงปลาเทิงหยังก็ น้องกับแม่เพิ่นก็ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาชมสวนเพิ่นก็ตักน้ำรดตะไคร้แหน่อิหยังแหน่ เริ่มสิอยู่ตัวแล้วครับ กล้วยก็แตกหน่อดีดีพี่น้องลาพู้นน่ะ แสงส่องงาม บรรยากาศทุ่งนา อั่น ช่วงแลงแลงนะครับพี่น้อง เพิ่นปลูกแซมไปเลยเดะแม่ล่ะพี่น้อง <laughs> มันจั่งได้รดนำกันเทื่อเดียวโลด บักพริกก็อยู่ในหนองในหนานเดียวกันเลย ในแปลงเดียวกันเลย บักม่วงแหน่ ผักขาแหน่พู้นน่ะ อันนี้ผักหอมเพิ่นกำลังงามพี่น้อง ผักช่วง ปลูกผักช่วงนี้มันงามเนาะ ผัก อ่า ช่วงปีใหม่ช่วงหน้าหนาวนี่มันงาม พู้นน่ะ เบิ่งผักบุ้งเพิ่นเจ่งเพ่งอยู่พี่น้องพู้น ป๊าด กำลังงาม ชมบรรยากาศ อั่น ข้าวเกี่ยวแล้วก็สิแห้งจักหน่อย เพราะว่ามันเบิดหน้าฝนเนาะพี่น้อง ฝน แต่ว่าหลายพื้นที่เขาว่าฝนตกเดะ ฝนตกรำ ฝนตกรำใบ อ่า ยอดบอกบักม่วงเนาะ เขาว่า ตามภาษาบ้านเรา ฝนตกรำดอกบักม่วงซั้นดอก มันจั่งสิติด มีปลาบ่น้อ เดี๋ยวตรวจสอบปลาก่อน หัวอาหารมีบ่นี่ โอ้ อาหารเบิด หรือเพิ่นเอาไว้ไสน้อ <coughs> พาพี่น้องมาชมแบบว่าทุ่งนาแบบบ่ได้อันนั้นเดะพี่น้อง ถ่ายไปโลดเนาะ เพิ่นว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่ ถ่ายหยังก็เบิ่ง <laughs> ก็เลยพากันถ่ายไป ไปโลดเนาะพี่น้อง ถ่ายดิน ถ่ายหญ้า ถ่ายไร่ถ่ายนาไปนี่ล่ะ มันจั่งสิ อั่น อันนี้พี่น้อง ชื่นชมบรรยากาศทุ่งนาอีสานแท้แท้ พู้นน่ะ มีผักกะแยงบ่หนานนี้ รอบนี้มาได้หมกหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ อั่น ผัก ผักแว่นตัวนี้เนาะ หมกหน่อไม้ใส่ผักกะแยงของโปรดต้อง ต้องหมกมากินนำ บ่ซั้นบ่ บ่ได้ เราต้องหมกหน่อไม้มากินพร้อมพี่น้อง หนองน้ำนาโบ้บ่ค่อยแล้งปานใดเดะ เพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำคำพี่น้องเบิ่งแหน่ อั่น <coughs> เบิด เบิดฝนน้ำไร่นามันก็สิมีตลอด ก็คือจั่งซี้ น้ำหนองไร่นามันสิมีตลอดครับ เหมือนว่ามันเป็น อั่น นาน้ำคำ มันก็สิมีน้ำตลอดจั่งซี้ครับ อือ บรรยากาศดีเดะพี่น้องแลงแลง เงียบสงบได้ยินแต่เสียงนกเสียงอิหยังอยู่นาเรา พู้นนกไก่นามันบินถลา <coughs> แลงแลงค่ำร้อนร้อนแดดอ่อนอ่อนลับทุ่งไป แมงง่วงฮ้องเสียงใส ควายบักตู้เบิ่งคอยหา ขี้ตม อันนี้ อั่น ลูกข้าว ลูกข้าวนี่หมายถึงว่า อั่น เราเกี่ยวแล้วมันก็แซมขึ้นมานำตอ นำตอ อั่น เฟืองพี่น้องมันเกิดขึ้นมาใหม่เนาะ มันมีน้ำ มัน น้ำมันเลี้ยง อั่น ข้าวมันก็ยัง ยัง ยังขึ้นมาเป็นรวงคือเก่าอยู่ ลูกข้าว พู้นน่ะ ถือว่ายัง อั่น น้ำยัง ยังเต็มอยู่ คันแม่นเฮ็ดนาปรังก็สิได้อยู่พี่น้อง แต่ว่า อั่น คัน คันเฮ็ดนาปรังนี่คือแบบทุ่งอื่นเขาเจ้าบ่เฮ็ด คันเฮ็ดแต่ทุ่งเรา นกก็สิมาลงกินเบิด บ่ทนไล่นกพี่น้อง บ่ได้ข้าว นกเอาไปกินเบิดก่อน กว่ากว่าสิข้าวสิสุก คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเรานะครับ บรรยากาศสบายสบายที่ทุ่งนาเรา ดูเพื่อความชื่นใจ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความคิดฮอดคิดถึงทุ่งไร่ทุ่งนาอีสานบ้านเราครับ ผู้ที่ไปสู่การสู่งานอยู่ไกลก็ได้เห็นคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ บ่ได้ บ่ได้มีเรื่องราวอิหยังหลาย แต่เรื่องราวมีแค่เรื่องราวของ อ่า ทุ่งไร่ทุ่งนา แผ่นดินอีสาน แผ่นดินบ้านนอกคอกนาเรา ให้คิดพี่น้องได้คิดฮอดคิดถึงบ้าน คิดถึงอดีตความเก่าความหลังของหลายหลายคนหลายหลายท่านที่ไปสู่การสู่งานอยู่เมืองไกลบ้าน หรือว่าต่าง ต่างจังหวัด หรือว่าต่างประเทศต่างแดนนะครับ ให้ได้คิดเห็นบรรยากาศตั้งแต่น้อยน้อย ผู้ลางคนว่าเกิดมากับทุ่งไร่ทุ่งนา จากบ้านจากเมืองไปสู่การสู่งาน ผู้ลางคนก็จากบ้านจากเมืองตั้งแต่น้อยไปเฮ็ดงาน กลับบ้านมาก็สองปีสามปีเทื่อหนึ่งก็มี ลางเทื่อตั้งแต่โควิดบ่ทันได้กลับบ้านอยู่ ก็เลยเป็น โบ้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในความคิดฮอดนะครับ ให้พี่น้องเราได้คิด คิดถึงกลิ่นอายตั้งแต่กี้แต่ก่อน ตั้งแต่จากบ้านไป คิดฮอดคิดถึงบรรยากาศ อดีต ที่เคย อั่น อยู่เคยอันนี้มานะครับพี่น้อง ไปสู่การสู่งานคิดฮอดบ้านเรา ก็ได้เบิ่งอิหยังแบบนี้ ก็พอได้คลายความคิดฮอดไป <laughs> หรือสิเพิ่มความคิดฮอดกว่าเก่าบ่จักดอกพี่น้องเรานะครับ พู้นน่ะ นกอยู่ปลายไม้ก็มีนกเด้อพี่น้อง จ๊อกๆแจ๊กๆอยู่เฮ็ดรังเฮ็ดหยังอยู่เทิงอันนี้ยังถือว่าคงความเป็น อ่า ธรรมชาติอยู่นะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงอิหยังหลาย พู้นพี่น้องเทิงๆพ่อเพิ่นก็กำลังอั่น ยัดเฟืองไว้เทิงของเก่าของอันนั้นเพิ่นก็ขนมาไว้ เฮ็ดอั่นโกดังน้อยเพิ่น บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ้ยคนเฮ็ดเวียกนะครับเอาพี่น้องโบ้ขอล่ำลาคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับกลับมาบ้านมาเฮือนกับโบ้ก็บ่ลืมว่าสิถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดอาจจะเป็นภาพบรรยากาศเก่าๆหรือว่าเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล ก็สิเห็นมุมเก่าๆภาพเก่าๆแบบนี้แต่ว่าความตั้งใจของโบ้ก็คือความคิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศไอดิน กินบ้านนาเฮานี่ล่ะให้พี่น้องเฮาได้ชื่นได้ชมนำกันสูดไอดินผ่านหน้าจอสูดกลิ่นไอทุ่งไร่ทุ่งนาผ่านหน้าจอเฮาไปนำกันนะครับ แทนความคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะเอาลำลาไปก่อนคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนปราศจากโรคภัย พบพ้อแต่สิ่งดีๆขอให้พี่น้องเฮา มีแต่ความสุขหลายๆกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อลำลาไปก่อนคลิปนี้ขอบคุณครับ